กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับช่อง UFA ซี เอส อาร์ เอ็น นะครับผม วันนี้เราก็จะมาเล่นเกมเดิม Five Nights at Freddy's World นะครับผมก็เป็น อี พี ที่สองแล้วนะครับ หลังจาก อี พี แรกนี่ก็โอ้โหประสบความสำเร็จอยู่เหมือนกันนะครับผมมีคนดูตั้งหนึ่งร้อยกว่าคนแล้วนะครับ แล้วยอด sub ก็เพิ่มเป็นสิบคนแล้วนะครับผม โอเคก็ขอขอบคุณมากด้วยนะครับ ที่ทำให้ผมมีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปแบบนี้อีกเรื่อยๆนะผม โอเค เพื่อไม่ให้การเสียเวลามาดูกันเลยนะครับว่าคลิปนี้จะมีอะไรนะครับ ไปเริ่มกันเลยครับผม กด start เลยตึก เดี๋ยวรอโหลดไปนึงนะครับ โอเค กด save เดิม กด coming เรียบร้อย โอเค หลังจากครั้งที่แล้วผมได้ตัวละครที่มีชื่อว่า Balloon Boy นะครับผมก็ตอนนี้ผมยังไม่ใช้หรอกเพราะว่าเดี๋ยวใช้ไอ้พวกเฟดดี้แล้วก็พวก Toy ไปก่อนนะผม เพราะว่าเดี๋ยว ถ้าเกิด อี พี สามเดี๋ยวผมค่อยเปลี่ยนมาใช้ Balloon Boy แทนนะผม ก็ไม่รู้ว่าจะเอาตัวละครไหนออกดีครับ โอเค โอเค เดี๋ยวผมขอไป save ก่อนครับ เอ้า โอ้โห เจอไอ้พวกนี้แล้วไอ้พวกอ่าอะไรนะ ไอ้พวกหุ่นไล่กาครับผม ถือขวานมาด้วย โอเค เดี๋ยวขอตีไปสักพักก่อน โอ้ย มาเดี๋ยวแจม ครับเกมฮิว อ่า พิซซ่าวิดเอา ไม่ไม่มาเพิ่มฮิวก่อน โอเค ลุกนี่ครับผม โอเค ต่อไปแบทแจมต่อ ตอมอุ้ยยังไม่ตาย พิซซ่าไป ตุ้ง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 ครับเกมฮิว โอเคครับเกมฮิวแล้ว ตอนนี้ผม ลุกดึง อ่าแบทแจม ตายไหมเออตายสองตัว แล้วก็เหลืออีกหนึ่งเลยเลยเลยหนึ่งอ่าครับเกมฮิวก่อน ฮิวฮิวไว้ก่อนว่าความปลอดภัยครับผม โอเค อ่าบิทูเรียบร้อย โอ้โหเลเวลเพิ่มอีกแล้วผมได้เงินมาแปดบาท ก็ดีเหมือนกันนะผมเดี๋ยวผมจะเก็บเอาไว้ซื้อไอ้ผึ้งแดงแล้วนะครับผมโอเคเดี๋ยวขอ save ก่อน save พื้นที่ที่สองเรียบร้อยแล้วนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราจะเดินไปทางไหนดีอ่าล่างหรือว่าบนนี้โอเคเดี๋ยวไปบนก่อนก็ได้ อืมโอเคครับผม เอ้าเจอหนูหวัดดีเอาพิซซ่าไปกินไหมตึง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 ครับเคียนฮิวตึครับผมแบทจามจูตุ้มเอาเฮ้ยตายสองเลยเหรอโห โอเคเอาไปตึ๊ครับผม อ่าเดี๋ยวนึง ครับเกมฮิวก่อน แล้วก็ตึ๊อืมเรียบร้อยเลเวลเพิ่มหกสิบโอ้โห ยังเงินเก้าบาท <laughs> คุ้มค่ามากเลยครับผมโอเค เดี๋ยวเรากลับไปอ่าเดี๋ยวเรากลับไปดูกล่องแดงก่อนอ่ามีคอมเมนต์ อี พี หนึ่งเขาบอกว่าวิธีหากล่องแดงไม่ใช่วิธีเข้าไป เอากล่องแดงก็ง่ายๆแต่ต้องปลดล็อกไว้อยู่โอเคเจอหนูก่อน เดี๋ยวไอ้ กล่องแดงเอาไว้พูดทีหลังในอ่า อี พี สามนะครับ โอเคว่ามันต้องใช้ยังไงบ้างวิธีเอากล่องแดงให้ได้ครับผม โอเค เดี๋ยวขอตีนี่ก่อน อืมครับพิมพ์ฮิวครับผม แบทจามจืดต้มตาย โอ้เลเวลเพิ่มสี่สิบห้ายังเงินแปดบาท คุ้มมากเลยของผมเนี่ย คุ้มมากเลยนะ <laughs> ไปต่อเลยครับผม เงินเราได้เก้าสิบสามบาทแล้ว เดี๋ยวเราไปข้างบนของพื้นที่ที่หนึ่งก่อนนะผม อืมไปกัน โอ้ เจอหีบ เดี๋ยวเก็บหีบ โอ้ ด้านบนก็มี ด้านบนขวาก็มี เดี๋ยวเราไปเก็บด้านบนขวาอีก อ่า เรียบร้อย โอเค อ่า ผมไม่สามารถเข้าตรงนี้ได้ มันต้องอะไรสักอย่างเนี่ย มันต้องหากุญแจหรือเปล่า แต่ผมก็ไม่รู้ว่ามันทำไงดีครับผม ถ้าเกิดใครรู้ก็คอมเมนต์มาได้ผมว่ามันเข้าไปได้ไง โอเค เดี๋ยวขอสู้กับบอสก่อน โอเค เรียบร้อย อันนี้ผมตัดฉากตอนสู้กับบอสเสร็จนะผม เรียบร้อย โอ้โห เลเวลเพิ่มสองร้อย โอ้โห เยี่ยมไปเลย คุ้มค่าแล้วครับผม แต่แต่ไม่ได้เงินก็ไม่เป็นไรครับผม เดี๋ยวเงินก็เพิ่มมาเอง โอเค โอ้ เจอหีบ เฮ้ย เดี๋ยวเหมือนด้านในมันจะมีหีบนะ ตรงด้านขวา โอเค จะเข้าไม่ได้ เดี๋ยวขอ ลงไปข้างล่างพื้นที่ที่สองต่อดีกว่า โอเค ดูแบบก่อน อ๋อ นี่ไงมัน มีพื้นที่ประมาณสักหกเจ็ดอันมั้ง ก็ไม่แน่ใจครับผม ผม นะผิดก็ขอไปด้วยครับ โอเค ขอต่อสู้ตรงนี้ก่อน อืมแบล็คแจมพิซซ่า ตุ้ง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 เรียบร้อย ตายหนึ่งคากิฮิว โอ้โห ไวมาก อือหือ โอ้ เพิ่มเต็มเลยเหรอ โอเค ตุ้ง โอ้ ตายสอง ตึกหนึ่ง เหลืออีกหนึ่ง โอเค ตึก เรียบร้อย โอ้ เพิ่มหกสิบ แต่ไม่ได้เงิน โอเค เดี๋ยวเราลงไปต่อนะครับ เดี๋ยวขอไปทางด้านขวาก่อน อ้าว ดูเหมือนจะมีคนขายของอยู่ครับผม เดี๋ยว เข้าไปเลยครับผม มานึง โอเค ไปดูกันว่ามีของอะไรมั่ง อ๋อ อันนี้ดูเหมือนว่ามันจะเป็น ปฐมพยาบาลหรือเปล่าเนี่ย เป็นเครื่องช่วยปฐมพยาบาลอย่างเร็วครับผม แต่เรายังไม่ซื้อเพราะว่าเราจะเก็บซื้อผึ้งแดงก่อนแล้วค่อยมาซื้อ อ่า เครื่องปฐมพยาบาลนะผม เพราะว่ามันจะเพิ่มได้เร็วขึ้น เอ้า เจอมนุษย์หุ่นไล่กาว่าไงถือขวานเหรอ อ่า เดี๋ยว มนุษย์หุ่นไล่กาทำให้ผมนึกถึง อ่า นึกถึงของช่อง Five Nights เอฟ ซี ไทยเลยนะครับผมก็คือยังไงเป็นตอนที่หนึ่งไงตอนที่หนึ่งซีซั่นหนึ่งก็คือ เนื้อเนื้อเรื่องก็จะประมาณว่าบอนนี่จะเป็นพระเอกไงก็ มีอยู่ไอตัวนึงก็คือไอเฟรดดี้ไอเฟรดดี้มันจะพูดประมาณว่าเฮ้ยว่าไงปีศาจนะครับผมนะครับผมตอนเจอบอนนี่ครั้งแรกนึกว่าปีศาจว่าปีศาจเข้าใจผิดว่าเป็นปีศาจนะครับผมดังนั้นก็ต่อสู้กันต่อสู้กันบอนนี่บอกว่าเอ้ยฉันไม่ใช่ปีศาจไหนมีไอเฟรดดี้ก็บอกเอ้าไม่ใช่ปีศาจหรอแล้ว ฉันขอโทษนะที่ฉันตีนายอ่ะประมาณนี้เนาะโอเคผมขอไม่ spoil นะครับก็ ไปดูกันเองก็แล้วกันนะผมผมจะไม่ทิ้งลิงก์นะครับโอเค ไปเดี๋ยวลงลงไปข้างล่างต่อเอ้าเจอหนูอีกกับคลิปฮิวกัน ลุกอืมพิซซ่าเอาเอาพิซซ่าไม่ได้ไม่เพิ่มก่อน เอา damage ยี่สิบหกครับผม โอ้ย มัน อ่าโอเค พิซซ่า ครับคลิปฮิว แฟลชแจม ทุ่งตายสองตายสามโอ้โหไวมาก เย้ได้เงินสิบเอ็ดบาทรีเบลเพิ่มสี่ห้า เรียบร้อยโอเค ทำไม อ่าถึงยังไม่เจอ อ่ายังไม่เจอ ไอ้พวก ไอ้พวกนั้นเลยอะไอ้พวกแฟนทอม แล้วก็ไอ้ พวกอ่าอะไรนะไอ้พวกทอยต่างๆยังเก็บไม่ครบเลยผมตอนนี้เก็บได้แค่บอลลูนบอยตัวเดียวครับผมแต่ไม่รู้ว่าจะเจออีกหรือเปล่าโอเคเดี๋ยวเราลงไปหาดูครับผมว่า เพราะว่ามันอาจเผื่อมันอาจจะเจอตอนสู้กับไอ้พวกนี้เสร็จนะผม โอเคครับพี่ฮิวก่อน พิซซ่าเอ้าไม่ได้ <laughs> ฮิวก่อนโอ้โหแรงมาก damage ของบอนนี่แรงครับผม โอเคเอาเอาพิซซ่าไปแดกเรียบร้อยตาย โอเคเดี๋ยวเราไปทาง นี้ดีกว่า เผื่ออาจจะเจอ อ้าวเจอบอสนะผม โอเคเจอบอสเดี๋ยวข้ามได้ไหมโอ้ข้ามได้ยังไงไปสู้กับบอสก่อนนะผม อืม อืมโอเค ตุ๊ ตุ๊ อืม นี่เพิ่มคัมภีร์ก่อน โอ้ยโดน jump scare ชิบหายแล้วเลยเปลี่ยนตัวเป็นทอยก่อนนี่เอาไปเลยแมนเกิล ไอ้แบทแจมกับเคสฮิว เรียบร้อย ออกไปเลย โอ้ยโดน jump scare แล้วโอ้โหไวมากมัน อ่าเดี๋ยวเร็วรีบรีบลงมารีบลงมาโอเค พิซซ่าผม คัพเคสฮิว ลุกส์โอ้ย เอาไปกัน โอเคตอนนี้มันใกล้จะตายแล้วเพราะว่าตอนนี้เลือดเราเหลือเยอะนะผม โอเคเร็วเร็วรีบโดดโอเคขับจิ้มฮิวไว้ก่อนขับจิ้มฮิวไว้เฮ้ยลุงโอ้โหโดนซะโอ้ยไม่ใช่โดน jump scare โอเคออกไปแล้วตอนนี้ใกล้ตายแล้ว เร็ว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  ดูอ่าแบ็คแจมไปเออต้มเรียบร้อยตายผม <laughs> โอ้เลเวลเพิ่มสามร้อย โอเค โห คุ้มค่ามากครับผมเลือดเราเพิ่มอย่างรวดเร็ว โอเค ได้หีบแล้ว โอ้โห ดูเหมือนจะ อ่า เป็นอะไรสักอย่างเนี่ย ที่มันเขาบอกว่ามันมีอันใหม่เพิ่มมาแล้วนะ แต่ผมไม่รู้ว่าอันไหนครับผม มันน่าจะเป็นแมปมั้งนะให้เดา โอเค เดี๋ยวเราไปทางด้านขวาต่อ ทางด้านขวา อืม ผมสงสัยต้นไม้ตัวนี้ว่ามันเข้าไปได้ไง เอ้ยไม่ใช่ เออไม่ใช่ โอเคโอเคใช่ไหมเนี่ย โอเคจะขอตัดข้ามค่าหนูก่อน โอเค ค่าหนูเสร็จแล้วผม เดี๋ยวเราตอนนี้เรามีเงินอยู่หนึ่งร้อยห้าสิบเก้าโอเค warp ไปซื้อของครับผม เดี๋ยวขอ warp ซื้อของแล้ว อืม นี่ไงเราสามารถซื้อผึ้งได้แล้ว ซื้อผึ้งแดงมาเลย เรียบร้อย แล้วก็สวมใส่เรียบร้อยครับผม โอ้โห ไวมากคลิปนี้ผม โอเคสำหรับวันนี้คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมาก ก็วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้แล้วอยากให้ทำ อี พี ต่อไปก็อย่า ลืมกดไลค์ให้ถึงสิบไลค์ไปเลยนะผมคลิปนี้ ขอแล้วล่ะผม เพราะว่าอยากให้มันขึ้นเร็วๆหน่อยถ้าผมไลค์ของผมนะครับ โอเค ผมขอตัวละ บายบายครับผม ทุกคน เย้